สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะแป้งจะแต่งตัวไปเรียนแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ทันเลยจริงๆ แต่ว่าขอลงรองพื้นกันดีกว่าเนอะ แต่ว่าแบบไปเรียนนี่ไม่ได้เลยนะถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคือแบบวันนี้มีสอบด้วยอ่ะ แต่ก็ทันไหมเนี่ย แต่ว่าไม่ได้เลยนะต้องแต่งหน้า เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาทำอะไร เดี๋ยวมาได้เมื่อกี้เราออกมาจากหอแล้วไม่ทันเลยแบบจะเป็นลมเนี่ยได้แค่แต่บีบีเนี่ยรีบนะว่าเดี๋ยวลงบันไดก่อนนะ โอ้ยไม่ทันเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ทันเลยอ่ะตัวเองทุกคน มาซะ บอกไปแล้วอ่ะ หมดใจไปแล้ว อะไรคะโอ้ยนี่แต่งหน้าไม่ทันเลยจริงๆเราแต่งหน้าไม่ทันเลยไม่ขึ้นสะพานอยู่นะเนี่ยว่า อะ สวยหรือเปล่าอ่ะแต่งหน้าไม่ทันแต่งบนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ พี่ขับดีๆนะคะ อ๋อ ดูดียังอ่ะ รีบมากเลยอ่ะเนี่ยวันนี้ไม่ได้เลยนะถ้าไม่ได้แต่งหน้าอย่างเงี้ย คือแป้งอยากแต่งให้ทุกคนดูมากเลยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าแบบ เราตั้งใจไปแล้วเนาะว่าจะแต่งหน้าให้ดูแล้วเนี่ยเราจะมาเรียนอย่างเงี้ยถึงแม้ไม่ทันอ่ะเราก็ทำให้ดูอ่ะซึ้งใจอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบ มา ไม่มีอ่ะโอเคยังอ่ะ เอ้ยอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ เขียนคิ้ว อ๋อ เฮ้ยแบบวันนี้อาจจะมีแบบคิ้ว4 อันหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพซ้อน อ้ายกับรถแข่งเลยอย่างนี่ขนาดในมอเนี่ย แกกับใครอะแกกับทุกคนไง เดี๋ยวเลี้ยวขวาค่ะพี่เลี้ยวขวา โอ้ยไม่ทันแล้วว่ะ พี่คะขอเร็วๆหน่อยค่ะ อะไรคือแบบนี่เป็นไงคะ รักทุกคนเลยนะถ้าเกิดใครอยากให้แต่งหน้าแบบไหนบอกได้นะ หน้าสะเทือนเลยพี่ โอ้ เดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วให้กำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเลี้ยวขวานะคะ เขามองอะไรกันอ่ะแป้งไม่เข้าใจเลย โอ้ย รีบมากเลยบอกต้องถึงแล้ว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 เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้หน่อยค่ะเย้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วจอดค่ะจอดค่ะพี่ ไปเรียนแล้วนะ